นี่ครับ อุ้ยเยอะเลยครับ อือหือ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าตัวครับ ดูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับ มาดักปูหินนะครับ หรือปูขี้ไก่นะครับ หรือปูเหล็กไฟนะครับ นี่เป็น เหยื่อปลากระเบนนะครับ นี่ของพานลิฟครับปลามาสิบอันนะครับ นี่ของผมครับปลามาสิบห้าอันนะครับ เดี๋ยวไปดักในป่าโกงกางตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ถึงที่ดักปูแล้วนะครับ ดูนะครับ เป็นร่องน้ำป่าโกงกางนะครับ นี่ครับพานลิฟจะดักแล้วครับ นี่ครับ ดูครับว่าพานลิฟจะดักตรงไหนนะครับ อุปสรรคมากครับ เดินยาก รากป่าโกงกางนะครับ เดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนกู้รอบเลยนะครับ เดี๋ยววางสัก วางให้ดูสักสองสามอันนะครับ โอเคครับ นี่ครับ จะลงแล้วครับเดี๋ยวงาน ดูทำไปตี เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้สักกี่ตัวนะครับ นี่ครับ น้ำประมาณเอวนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะตัดไปตอนกู้รอบเลยนะครับครับ โอเคครับ ตอนนี้ดักลอบหมดแล้วนะครับ นี่เรามากู้รอบแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าจะได้กี่ตัวนะครับ
แห้งอยู่บ่ตัง
จะได้ไหมครับ
ลูกกุ้งตัว
ได้ลูกกุ้งหนึ่งตัวครับ ดูครับ ตังไหมตังไหม
ตั้งเก่งมันยังไหมหรือเปล่า
ไปเล่ของมึงก่อน ดูครับของฟาลิฟครับ เดี๋ยวไปดูว่าได้ปูหินไหมนะครับ
ได้แล้วอ่ะ
โอ้ยฮ่า
อืม
หลุดทางรูเลยครับ
ตู่เย้ย
ไปทางรูนี้นะครับ ไปแล้วครับปูหินหนึ่งตัว ไปดูอันอื่นครับ เนี่ย เป็นอีกหนึ่งอันนะครับ ยังเลี้ยวเรื่อยไม่ดิอีกอย่าง โอ้ยเป็นปลาครับ <laughs> ไม่มีเลยครับปูหิน
ว่าจะปานนี่ทำเนี้ยเลย
เออโอ้ใส่ไปกันได้
ใช่ไหม ขนาดใช้อันกล้องเพื่อกันเดียว
เออใส่อันนี้ไปก่อน ไม่ได้สักตัวครับ
ไปเรื่องในบ้านเลยครับ
ในบางไหนมันกลับไป
บางข้างหน้า
นี่มันโฉบอยู่ใต้ก้อนไม้
อ๋อ
มันโฉบอยู่ใต้ก้อนไม้ปูกัน
ไม่เห็นไม่ชัดเลย
นี่ครับได้ไปแล้วครับสองตัวครับ
น่ะ
ดูนะครับ ปูหินครับ ของปลาลิฟครับ ลงไปแล้วครับหนึ่งตัว ตัวที่สองครับ โน่นดักใต้ค้อนไม้นั่นที่ไม้ล้อมไหม เลยดี นี่ตอนนี้ ส่วนมากปูหินจะชอบอยู่ใต้ขอนไม้ที่ล้มแบบนี้นะครับ
เนี่ยต้นไม้เนี่ย
ดูครับ
แล้วต้นไม้
เออใต้ใต้ขอนไม้นะ
เลยดินเลย
โอเคไปดูอันอื่นกันครับ ลุ้นครับ โอ้ยมาอีกแล้วหนึ่งตัวครับ
ที่ตัวที่ตัว
แรงเกียนบนเนี่ย
ดูมันอันข้างในเขียนว่าอันก็ ต้องข้างบนนวลช่องอ่ะอัน
ลงไปแล้วครับ ของปลาลิฟจะเป็นเหยื่อปลากระเบนนะครับ
มาเลยมึง มา นี่ก็ได้เป็นสิบตัวจ้ะ
นี่ครับ อีกหนึ่งอัน เดี๋ยวลุ้นกันว่าได้ ปูหินไหมนะครับ เต้นเต้น ได้มาหนึ่งตัวครับ
เอาไว้
เป็นลูกปู
ไม่เอา
ไปต่อครับปล่อยซะ เก็บเลยไหมตู้วันนี้ไปดักนู่นล่ะเก็บเลยไหมวันนู้น
ไปหัด ฮะ เล็บเลยดักเป็นนู้น
เออ
มาได้ปะเนาะ
อืม
ตายกว่า
นี่กันนึงนะ
นี่ นี่กัน
โอ้เก็บออกมาเลยนั่น นู่นครับปลาลิฟเข้าไปดัก ข้างในนู้นนะครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าได้ปูหินไหมนะครับ ลิฟออกมาแล้วนะครับ ไม่ได้สักกี่ ไม่ได้สักตัวครับ
เดี๋ยวไปอันนี้มา เก็บเลยเนาะ
เออเก็บไป เดี๋ยวไปดักตรงอื่นกันนะครับตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่มีปูนะครับ นี่นะครับจะเป็นของผมนะครับเดี๋ยวดูกันว่าได้ปูไหมนะครับ นี่ครับมาแล้วครับหนึ่งตัวครับ นี่ครับ ปูหินครับ
ถุงถุงถุง
เอาใส่ถุงใส่ถุง
หัว
อู้รุดเลยแล้ว
เป็นยังอยู่
นี่ครับ นี่เป็นอันที่สองนะครับของผม เดี๋ยวดูครับว่าได้ปูหินไหมครับ นี่ครับสองตัวครับ ปูหินครับ จะเป็นเหยื่อปลานะครับของผม มันกินเนียนหมดแล้วครับ โอเคครับใส่ถุงเลยครับ โอ้ ไปดูอันอื่นกันครับ นี่จะเป็นอันที่สามนะครับดูครับเป็นกระป๋องนะครับของผม ลุ้นกันครับว่าได้ปูหินไหมนะ
ตบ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 ้
เต้นเต้นเต น
อันไหนอะป๋า
<laughs> โอเคเอาปลาก็ได้
ปลาตีนดำเลยนี่ อืม
เออรุด ไม่ได้ปูหินนะครับอันนี้ ไปดูอันอื่นนะครับ นี่ครับเป็นอันที่ ห้านะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับว่า จะได้ปูไหมนะ ครับครับ เทนเทนอุ้ยตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ ดูครับ มันปูหินอีกแล้ว <laughs> จะหลุดแล้ว ตัวนี้ฟาน เอาสิ
อยู่ในนี่
เนี่ย
มันมีระวัง
ตัวนั้นนี้ฟานดู
อ๋อ ลุงนี่
โอเคครับลงแล้ว นี่ครับ มาหมายใหม่นะครับวางเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ่าปูรุด
เดี๋ยวไปดูปูกันครับว่าจะได้ไหมนะครับวันนี้ ปูหลุดเลยครับหนึ่งตัว เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะได้ทั้งกี่ตัวนะครับ หมาย เมื่อกี้ไม่ค่อยมีปูนะครับเลยยัดหมายมา เดี๋ยวดูของปาลิบครับ ครับดูครับ โอ้ย <laughs> ได้มาสองตัวครับ
เอามา
อ๋อน่ะตัวนั้นเอาได้
เป็นไง
เออ ตัวนั้นปล่อย ใส่ไปเลย เก็บเลย
ฮะ
เก็บเลย
เก็บเลยอ่ะ
เฮ้ย เก็บเลยไม่มีเลยเหรอมันไม่ขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็มาวันอื่นละ ฮะ หลุดครับ
ไปข้าไปมั้ง เอา หกร้อยข้าไม่ข้าว
<laughs> โอเคครับไปดูอันอื่นกันครับ ดูนะครับนี่อันของผมนะครับ จกดู จะได้กี่ตัวครับ โอ้ยมาแล้วครับหนึ่งตัว
อืมผมไม่ก็
หนึ่งตัวครับอันนี้ เป็นปูหินนะครับ โอเค เก็บเลย มัดกัน นี่เป็นอีกอันนึงครับเดี๋ยวรอดูครับว่าจะได้ไหมนะครับ โอ้ยสองตัวครับรอบนี้ เอาใส่ ดูครับสองตัวครับ
นี่ไง
<laughs> ไม่ยอมลงนะครับ <laughs> ทำเพื่อดู
เดี๋ยววิ่งปาก พอลงไม่ลงล่ะ
เคลียร์เลย นี่มาดูอันนี้กันนะครับ นี่เป็นหมายริมทะเลนะครับ หรือว่าเป็นร่องน้ำนะครับ อุ้ยเดี๋ยวปูหลุดนะครับ นี่ครับที่ได้ มา เมื่อกี้แล้วก็ตอน ที่ไป หมายที่ไม่ได้เลยครับ ดูนะครับ ไม่เยอะครับวันนี้ ไม่ค่อยได้ปูเลยครับ เดี๋ยวไปดูอันนู้นกันครับ คอยลุ้นนะครับทุกคน แทนแทน อุ้ย ดูครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าเอาได้ครับ นี่ครับ ปูทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวใส่กระสอบเลยนะครับ นี่ครับมาดูอีกหนึ่งอันนะครับ มาดูว่าปูเข้าหรือยังครับ วิเข้ามาแล้วครับ กี่ตัวครับ หลายตัวเลยครับ รู้สึกว่า ปูจะเข้าหลายตัวเลยครับ นี่ครับ มีตัวที่ยังไม่เข้าด้วยครับ นี่ครับ อุ้ย สุดยอดครับ ตรงนี้ กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ หกตัวครับตรงนี้ สุดยอดครับ ดูครับ เห็นแล้วครับ อุ้ย ตัวที่ไม่เข้าก็มีครับ ครับ เราลุ้นกันครับ นี่ครับ อุ้ย เยอะเลยครับ อือหือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวครับ ดูนะครับ สุดยอดครับอันนี้ เดี๋ยวใส่กระสอบก่อนนะครับ
นี่ครับพวกเราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่ครับปูหินที่ได้วันนี้นะครับสองคนนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะครับวันนี้ ถือว่าพอกินแล้วครับ วันนี้ไปสองหมายเลยนะครับ หมายแรกไม่ ได้ปูนะครับ ต้องหมายที่สองนะครับ หนึ่งอันเข้าประมาณเก้าตัวเลยครับ เดี๋ยวนี่ครับลองชั่งดูนะครับ ดูครับ สองโลครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้บ๊ายบายครับ